แก้รูบิคตามใจน้องนั่นเอง
อ๋อก็คือตามใจน้องเลบอนนั่นเองนะครับ
ใช่ไม่ใช่
18 ลูก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทำไมเร็วอ่ะให้คิวแก้
ฉันมาทำอะไรที่นี่
เลบอนหลับรอแล้วครับเลบอนนอนหลับรอแล้วครับ ปลุกเลยน้องปลุกตื่นตื่นตื่น เดี๋ยวแป๊บนึง สวัสดีครับเด็กๆวันนี้มีสมาชิกใหม่มา
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับใครครับ วันนี้เราอยู่ๆเสียงผมเองนี่แหละเป็นลูกพี่ลูกน้องของ
ทำไมเสียงของขวัญแปลก
ikq lebron เป็นคอนเทนต์ที่พวกเราคิดกันเองก็คือแก้รูบิคตามใจน้องนั่นเอง
อ๋อก็คือตามใจน้องเลบอนนั่นเองนะครับ
ไม่ใช่
อยากจะให้พี่คิวกับพี่เลบอนแก้ลูกไหนของขวัญ นี่เห็นไหม ตาบาเขาอิจฉาเนี่ยเขาก็จะให้ของขวัญไปเลือกรูบิกนะครับโอเคไปเลือกเลย หรือจะยกไปทั้งตู้เลยดีไหม โอ้โหมันจะแก้หมดละอ่ะหนูลองเลือกสิมีลูกไหนหนูว่าอุ้ย รูบิกกลมๆรูบิกไหนอีกโอ้ยให้แก้รูบิกงูเลยเหรอลูก รูบิกจิ๋ว รูบิกทรงแปลกๆรูบิกกระจก รูบิกดาบพิฆาตอสูรรูบิกเลโก้รูบิกสี่เหลี่ยมยังครับยังไม่พอนะครับรูบิกนาฬิกาด้วยพีระมิดด้วยโอ้โหเอารูบิกที่ แก้ไม่รู้จบมาด้วยครับลูกนี้ตะคิว 4x4 อันนี้โอ้โหเอายกไปเลยลูก โอ้โหให้แก้รูบิกยักษ์ด้วยพอใจยังคะพอใจ
ผมก็เลือกเสร็จแล้วบอกเลยว่า เยอะมาก
ไม่ได้เป็นชั่วโมงอะทุกคน
ของขวัญจะให้พี่คิวกับพี่เลบอนแก้หมดนี่เลยเหรอลูก ของขวัญลองนับที่กี่ลูกเนี่ย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15
18 ลูก ลูกแรกของขวัญอยากให้แก้ลูกไหนก่อนคะ รูบิก 3x3 ให้ใครแก้ ให้พี่คิวแก้ครับของขวัญลองหมุนก่อนนะ นี่ครับ
พี่จะแก้แล้วนะ 3 2 1ติดด้วยครับบอกเลย
โอ้ยเสร็จแล้วกี่วิครับ24 วินาทีครับโอเคของขวัญพอใจไหมลูก โอเคลูกต่อมา ดาบพิฆาตอสูรให้ใครให้พี่เลบอน
ของขวัญจริงมากของขวัญจริงมาก
ให้น้องมั่วให้ครับ ได้แล้ว
จำไม่ได้แล้วเล่นไง
<laughs> ดูซิจะแก้ได้ไหม
เรา
ดาบพิฆาตอสูรครับ
คุณอย่ามากวนสมาธิผม
มาถึงน้องของขวัญหรือ EQ
EQ
อ๋อ
เขาชอบบิดครับ
เขาชอบปั่นใช่ไหม
บิดแง่ว
เอา อ๋อ เดี๋ยวนะเก็บคอเสร็จยัง
ถ้าพี่เลบอนแก้ไม่ได้เสียใจไหมลูกเสียใจไง
ไม่ได้
ไอ้โห เอาต้นรูบิกล้มเลย
ได้
<laughs>
2 นาทีครับ
โอ้2 นาทีโอเคครับของขวัญเลือกลูก
ค่ะ
เอาใจเย็นใจเย็น ของขวัญให้ลูกไหนต่อคะ รูบิกกระจก
โอ้ให้ใครแก้
พี่คิวครับ โอเค คิวครับหนูพี่คิวแก้ได้ไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทำไมเร็วอ่ะ
OL กับ POL สคริปต์ครับ
4 วินาทีครับของขวัญลูกต่อมาไหนคะ ลูกนี้ พอบิดมั่วให้เริ่มสนุก
แม่จะแก้ไม่ได้
ได้พูดอย่างนี้ผม
โอ้โอ้โอ้
เฮ้ย
15 วิ
อ๋อ15 วิน้องขวัญถือว่า พอใจไหมคะลูกนี้พอใจโอเคต่อค่ะ
โอ้ เดี๋ยว ให้เลบอนน้องให้เลบอน
ไม่มันตายคิวครับลูกนี้ให้พี่คิวใช่ไหมคะ ของขวัญว่าพี่คิวแก้ได้ไหมลูกนี้ ได้โอเคครับ
เฮ้ย
จะมาอยากเข้ากล้องกับโทโก้ห่วงแล้ว
พร้อมแล้วครับ
นะครับแก้รูบิกกระจกให้น้อง เดี๋ยว อ้าว1 วิ อ้าวไม่แก้เร็วอ่ะ
ผมเก่ง
ไม่ใช่แล้ว น้องหมุนน้อยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อถือเป็นไงของขวัญเร็วไหมคะ เร็วมากโอเคโอ้ยรูบิกนาฬิกา ให้พี่เลบอน
โอ้โห
ตอนนี้น้องน่าจะสนุกแล้วล่ะน้องน่าจะไม่ให้เลบอนแล้วให้คิวแก้
ฉันมาทำอะไรที่นี่ฉันมาทำอะไร
ให้คิวแก้ครับน้องให้คิวแก้ครับ
เริ่ม
อันนี้ โอเค
เงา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 
น้องใส่ sound effect ให้ด้วยเป็นไง อุ้ยเสร็จแล้ว
เนี่ย
ไหนให้น้องดูซิอ๋อมันต้องตั้งขึ้นบนทั้งหมด
ใช้เวลาไป15
15 วิโอเคครับโอ้โหรูบิกยักษ์ให้ใครคะ เลบอนรูบิกยักษ์ ดูมือน้องนี่จับยังไม่พ้นลูกเลยลูกนี้ใหญ่มาก พี่เลบอนจะแก้ได้ไหมกี่วินาที
มาเดี๋ยวพาให้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย
โอเคครับเขาก็จะได้ปลาตะเพียนแล้วปลาตะเพียนแล้วครับ
เหลืองเต็มครับ OL เสร็จเยอะ
โอ้โหลูกนี้
ได้เวลาไป 0.000 วิครับ
เฮ้ยทำไมเร็วอ่ะ
เก่งครับ
ไม่ลืมกด ไม่กดเครื่องจับเวลาครับโอเคครับอะไรครับ
เฮ้ย
เฮ้ย รูบิกจิ๋ว เสร็จแล้วครับ
มาครับดูรูป
ตรงนี้น่าจะนานไหมของขวัญมันเล็กนี่น้องบอกมันเล็กนี่จี๊ดเดียวเห็นไหม
แล้วมือผมใหญ่มาก
เลบอนหลับรอแล้วครับเลบอนนอนหลับรอแล้วครับ ปลุกเลยน้องปลุกตื่นตื่นตื่น อ้าวเสร็จแล้วของขวัญดูที่เสร็จไหม
ผมสะดุ้งตื่นเลยครับ
เพราะอะไรครับ
วางแรงเกิน
อ๋อวางแรงเกิน ลูกยักษ์เมื่อกี้คุณวาง
ใช้เวลาไปเครื่องจับเวลาแบตหมด
อ๋อแบตหมดโอเคไม่ต้องจับเวลาละ อ้าว2 คูณ 2ลูกนี้จะหมุนง่ายนะอ้าวให้พี่คิวอีกแล้ว
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไร
ไม่อยากจะรบกวนไงใช่ไหมบอล
ที่นี่
ใช่ คิวว่ะ
3 2 1เริ่ม
อุ้ย
เร็วจังเลย
<laughs> ของขวัญบอกงงอ่ะเร็วจังเลยของขวัญเอาลูกไหนต่อ <laughs> น้องก็ชงให้แล้วเกินครับ โอ้นี่มันเป็น3 คูณ 3อะไรครับเนี่ย
3 คูณ 3แบบเปลี่ยนรูปร่างครับ
เปลี่ยนรูปร่าง
แต่มันจะคล้ายๆรูบิกกระจก
โอเคครับ เฮ้ยของขวัญเสร็จแล้ว
ใช่ครับบอกเลยว่า
ให้น้องดูซิว่าเสร็จจริงไหม เสร็จแล้วอ๋อโอเคครับ
ตะแคมง่ายมาก
เลวันดูสิ
โอ้ผิดมุม
พี่จะทำได้เหรอของขวัญดูสิพี่เลบอนเขาหลับอยู่เขาจะทำได้ไหมนี่
ผมหลับตาแค่
หลับตาแก้โอ้โหดู
หลับตาเก่
<laughs>
หลับตาได้ปะ
หลับตาได้เปล่าน้องบอก อุ้ย เสร็จแล้ว ใช้ได้ไหมของขวัญใช้ได้โอเคของขวัญบอกใช้ได้ครับ
ตบมือให้ครับ
ลูกต่อมาเหลือกี่ลูกเนี่ยเหลืออีก8ลูกโอเคครับสคิว ลองให้น้องของขวัญหมุนสคิวที่มันหมุนยังไงล่ะลูก
ให้ใครแก้
หมุนยังไงล่ะคราวนี้สคิวเนี่ย ให้ใครลูก ให้พี่คิวพี่คิว
เล่นคอสี
ดูซิไหนไหนหมุนยังไงหมุนยังไงเอ้ย เสร็จแล้ว <laughs> เสร็จแล้ว ให้พี่เลบอนครับคะแนนความนิยมเราลดลงแล้วต้องโชว์ความเร็ว
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ทำสองเสร็จแล้วยังไงครับ
มั่วเลยมั่วมั่วแล้ว
แววแวว
ของขวัญบอกมั่วแล้วมั่วแล้ว
แววเหลืองเต็มครับเหลืองเต็มเยอะแล้วแววที่พี่เขาสอนมาครับยังไงไงครับ
มั่วแล้ว หุย มั่วไหมลองขวัญดูซิเขามั่วไหม ไม่มั่วโอเคผ่านครับ
โอ้อันนี้ไกลเลยเนี่ย
ใกล้แล้วไหมคะเห
อันนี้ไกลเลย
ลือกี่ลูกหนูนับดูซิเหลือกี่ลูกยังไม่ได้แก้
2 3 4 5
5ลูกโอเคลูกต่อมารูบิกงู นั่นแหละ พี่คิวจะแก้รูบิกงูแก้ให้เป็นลูกวงกลมเหมือนเดิมใช่ไหม
เดี๋ยวพี่จะเปลี่ยนนะเป็นไข่งูสีทอง
โอเค
เป็นสีทองเลยนะไม่ใช่สีเขียว
ไข่งูมันจะเป็นไข่งูได้ยังไงของขวัญดูสิ
จริงสิ
ไข่งูใช่ไหมลูก โอเคเป็นไข่งูแล้ว โอเคครับ
ไม่ได้แล้วเนี่ย
วางไม่ได้แล้วหมดที่วางแล้วนี้
อ๋อนี่ให้เลบอนเหรอ
รูบิกเลโก้ รูบิกเลโก้ให้พี่เลบอนนะ ไปครับพี่เลบอนนะครับ
เจอกัน
พี่เก๋
มั่วแล้วนะถ้าหมุนอย่างนั้นมันก็ไม่ได้หรอก
หมุนนี้มันก็ได้เลย
มั่วแล้วนะ นี่ก็มั่วแล้วเนี่ย
ทุกคนดูนี่นะ
เขาหลับตายังไงเขาไม่มอง
โอ้ย
ไม่หลับตา
จบใครๆมันก็ทำได้
ไม่ได้หลับตาด้วย ไม่ได้หลับตา
โอ้เสร็จแล้วเสร็จไหมดูสิ เสร็จไหมคะเสร็จโอเคค่ะ
แต่
4x4ให้ใครแก้คะ ให้พี่
พี่ EQ
พี่คิวแก้ 4x4 อ่ะ
อันนี้ลื่นอ่ะ
3 2 1
เต็มคาราเบล
คือการแก้
เต็มคาราเบล น้องบอกเต็มคาราเบล
4x4เราจะต้องเก็บ center นะครับเมื่อเราเก็บ
โอเค
center เสร็จแล้วเราก็จะต้องมาเก็บ edge นะครับ E L L I O L สุดปา ได้ cavity ละ คาวิตมุม
เสียงอะไร เสียงอะไรลูก เสียงอะไรเมื่อกี้ของขวัญเสียงอะไรลูก
พี่เดวันกุน
พี่บอลกล นอนกลเลย
เนี่ยมันจะบิดมุมนะครับ
โอเคเรียบร้อยมีบิดมุมนะครับโอเคครับสองลูกสุดท้ายจะลูกไหน รูบิกยักษ์ รูบิกยักษ์ให้ใครคะ
พี่ เลวัน
เลบอน
โอ้ยลูกยากๆเนี่ยเอาไว้ผมทั้งนั้นเลยเหรอ
พี่เขาจะแก้ได้ไหมเนี่ยของขวัญดูที่มันใหญ่ขนาดเนี้ย ของขวัญส่ายหัวครับไม่น่าได้ครับ
เงาเงาเงา
ถึงจะต้องร้องเพลงรอ
นี่น้องๆใส่ sound effect ให้นะครับ
ไม่ได้ ไม่ได้หรอก
น้องบอกไม่ได้ครับเลบอนยังไงครับ เหลืองเต็มแล้วของขวัญเหลืองเต็มแล้วพี่เลบอนเหลืองเต็มแล้ว
เฮ้ยส่วนนี้จานคิวนะครับเขาสอนมานะครับเขาคือแบบมีอะไรเขาก็สอนนะครับทุกคนคือแบบเขาเป็นพี่ชายที่ดี
โอ้โหเป็นพี่ชายที่ดี
รู้แล้วยังไม่รู้เลยวายเพิ่มเหรอ
จะได้ไหม จะได้ไหม
เย้
โอเคครับ ลูกสุดท้ายเป็นลูกนี้
อันนี้ผมแก้เป็นนะบอกเลย
หมุนยังไงก็เป็นสีเดียวแต่มันมีตะปุ่มตะปุ่มขึ้นมา
ให้พี่
มันจะแก้ยังไงนะกดเป็นปุ่มสิ มีปุ่มไหมกดแล้วมันลงไหมลูก
เขาผิด
ไม่ลงจะแก้ยังไงล่ะทีนี้
มึนครับมึน
แก้ได้เหรอคิว
ได้ครับ
มาดูครับคิว
ขั้นตอนแรกคือเราต้องทำให้หน้าหนึ่งหน้านะครับมันเรียบแบบนี้
ผ่านมาเร็ว
นี่หน้าล่างเรียบ
เสร็จแล้วเหรอครับ
มาอะไรแล้วทำให้หน้าล่างเรียบนะ
โอเคครับ
เสร็จแล้วเราก็จะเก็บ OL หน้าบน
เฮ้ยคุณไปหอมแก้มน้องทำไมบอล
อะไรนะ
ฮะยังไง
บอกว่าให้หลับรอ
อ๋อกระซิบ
เนี่ยทุกคนเหลือ2ปุ่มแล้วแต่ผมลืมแล้วทำไง นี่ครับแล้วก็น่าทำแบบ
เริ่มมีความหวังครับ
ป๊า
อ๋อ อ๋อ หวานเจี๊ยบ
ได้แล้วของขวัญดูสิได้แล้วลองดูสิให้ของขวัญดูสิพอใจยัง ดูสิ อ๋อ <laughs> อย่ามาหลอกน้องครับน้องรู้ครับ ยังไม่หมดครับคิว
A few moments later.
อะไร เดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> ไปไหนอะ อ้าวเมื่อกี้ อ้าวหมุนไปหมุนมาได้เลยเหรอ เดี๋ยวดูสิของขวัญเขาแก้ได้จริงเหรอ แล้วเมื่อกี้บ่นอยู่ดีแล้วทำไมอยู่ดีแก้ได้อะฮะ
มั่ว
มั่วถึงได้
ป๊าป๊าผมว่าแล้วต่อไปนะเราเอาสีมาป้ายเลยเนี่ยอย่างอันนี้สีแดงสีอะไรเงี้ยเราจะได้รู้ว่ามันแก้
<laughs> ไม่ต้องครับผ่านไหมคะน้องขวัญโอเคผ่านเท่ากับว่าวันนี้เนี่ยเราแก้รูบิคทั้งหมดกี่ลูก18ลูกเป็นยังไงถือว่าวันนี้พี่เขาแก้ให้พอใจไหมคะ
โอเคครับเพื่อนๆนี่ก็คือ challenge แก้รูบิคตามใจน้องนะบอกเลยว่า เหนื่อยมากนะครับแต่ก็สนุกมากแล้วเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่าก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วก็ ผมมีคำถามอยากถามเพื่อนๆก็คือช่วงคำถามของคลิปนี้ก็คือเราแก้รูบิคไปกี่ลูกแล้ว
แล้วคนนี้ชื่ออะไรนะ
น้องคนนี้ชื่อว่าอะไรนะ
ใครชอบคลิปนี้ก็
ฝากกดไลค์และกดติดตามให้กับช่อง ikq lebron Family Fun ด้วยนะครับเราจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับแล้วก็เจอกันสัปดาห์หน้าครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบายขวัญบ๊ายบายบ๊ายบาย